สวัสดีครับ ผมน้องเศกนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสปอยหนังเรื่อง Fury สงครามวันปฐพีเดือด ในสงครามโลกครั้งที่ 2 รถถังอเมริกันด้อยกว่ารถถังฝ่ายเยอรมัน ทั้งเรื่องอาวุธและเกราะป้องกัน ทหารประจำรถถังสหรัฐต้องบาดเจ็บล้มตายและสูญเสีย เมื่อเผชิญรถถังของศัตรูที่เหนือกว่า ในเดือนเมษายนปี 1945 สัมพันธมิตรได้บุกทะลวงถึงใจกลางเขตนาซีที่เยอรมัน ด้วยความสิ้นหวัง ฮิตเลอร์ประกาศรบเต็มอัตราศึก ฮิตเลอร์ได้ระดมชายหญิงพร้อมกับเด็กๆทุกคนให้เข้าร่วมรบในปลายสงครามที่กำลังจะจบสิ้น หนังเปิดเรื่องมาที่สนามรบในเขตเยอรมันครับ ในขณะที่ไอนาซีชั่วกำลังขี่ม้าตรวจลาดตระเวน มันก็มีทหารอเมริกันนายหนึ่งพุ่งกระโจนเข้ามาจัดการไอนาซีชั่วคนนี้ครับ ซึ่งเขาคนนี้เขาก็มีชื่อว่าจ่าดอนวอร์เดดดี้ คือจ่าดอนเนี่ยเขาเป็นหัวหน้าทีมประจำรถถังที่มีชื่อว่า Fury นะครับ และพลทหารในทีมของเขาเนี่ยก็ประกอบไปด้วยเกรดี้บอย กอดอ และเรด เกรดี้เนี่ยเขาจะทำหน้าที่คอยเติมกระสุนปืนใหญ่ให้กับรถถังนะครับ และก็จะทำหน้าที่เป็นช่างไปในตัวด้วย ถ้าเกิดว่ารถถังมีปัญหาขึ้นมา ส่วนบอยเนี่ยเขาจะเป็นมือปืนใหญ่ครับ มีหน้าที่เล็งและยิงอย่างเดียว ส่วนทางด้านกอดอเนี่ยเขาจะเป็นพลขับนะครับทำหน้าที่ขับรถถังแล้วก็เป็นช่างซ่อมบำรุงไปในตัว คอยดูแลไอ้พวกเรื่องของเหลวเชื้อเพลิงน้ำมันอะไรประมาณนี้ ต่อมาก็จ่าดอนหรือหัวหน้าทีมครับ ดอนเนี่ยเขาจะทำหน้าที่เป็นคนสั่งการทุกอย่างครับ สั่งให้ยิงไปไหนสั่งให้เดินหน้าถอยหลัง ตรงเนี้ยดอนเขาจะเป็นคนคอยสั่งการ และสุดท้ายเขาก็คือเรดครับ เรดเนี่ยเขาจะเป็นมือปืนกลประจำรถถังคันนี้นะครับ แต่ว่าเรดเนี่ยตอนเนี้ยเขาก็ได้ตายลงไปแล้วนะ และไอ้เกรดี้เนี่ยเขาก็ได้พูดใส่ดอนไปนะว่าเป็นความผิดของนายนั่นแหละดอนที่เรดตายก็เพราะนาย คือดอนเนี่ยเขาเป็นคนสั่งทุกอย่างใช่ไหมเกรดี้เนี่ยเขาก็เลยแบบนอยๆดอนนะที่ดอนเนี่ยสั่งให้พวกเขามาอยู่ตรงนี้ และมันก็ส่งผลทำให้เรดเนี่ยต้องตาย แล้วดอนเนี่ยเขาก็ได้ตืบเกรดี้ครับไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นหรอกไอ้บ้าเอ้ยบอยเนี่ยเขาก็ได้พูดขึ้นต่อนะว่าไม่ใช่ความผิดของจ่าหรอกนะ ที่เรดตายเนี่ยก็เพราะว่าพวกนาซีจ่าไม่ได้เป็นคนทำซะหน่อย ดอนเนี่ยก็แบบมันก็จริง แต่ว่าช่วยเขาเอาไว้ไม่ได้ แล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้กลับมาที่ฐานครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าบรรยากาศในฐานเนี่ยมันก็โคตรจะหดหู่มากๆเลยนะ คนตายก็ตายคนเจ็บก็เจ็บ และที่โหดไปกว่านั้นก็คือ ต่อให้คนตายกับคนเจ็บจะเยอะมากแค่ไหน คนที่ยังอยู่รอดและยืนได้ก็ต้องสู้ต่อไปครับ จนกว่าพวกนาซีชั่วจะยอมปราชัย หรือไม่ก็ตายหาไปจนหมด แล้วมันก็มีพลทหารหน้าละอ่อนคนหนึ่งมารายงานตัวกับดอนครับ เขาได้บอกกับดอนไปว่าเขาน่ะคือผู้ช่วยพลขับคนใหม่ ดอนเนี่ยก็แบบไม่ใช่นายมั้ง นายมาผิดหรือเปล่า แต่เขาคนเนี้ยเขาก็ยังยืนยันนะครับว่าตนเนี่ยมาแทนเรสที่เป็นมือปืนกลคนเก่า เพราะว่าไอ้จ่าอีกคนเนี่ยได้บอกให้เขามาช่วยจ่าดอนวอร์เดดดี้ว่างั้น ซึ่งเขาคนนี้เขาก็มีชื่อว่านอร์แมนนะครับ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยไอ้นอร์แมนเนี่ยเขาเป็นเสมียนพิมพ์งานครับ ไม่เคยผ่านสงคราม ไม่เคยฆ่าคน ไม่เคยแม้แต่จับปืนมาก่อน และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือนอร์แมนเนี่ยเขาก็เพิ่งเข้ามาเป็นทหารได้แค่ 8 อาทิตย์เท่านั้น แล้วหลังจากนั้นนอร์แมนเขาก็ได้มาฝากเนื้อฝากตัวกับทีมงานครับซึ่งก็แน่นอนครับว่าทีมงานสุดเกรียนทุกคนเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็ต้อนรับนอร์แมนอย่างดีเลยนะ
ไอ้ไก่อ่อนเอ้ย
จากนั้นเกรดี้เนี่ยเขาก็ได้ใช้ให้นอร์แมนไปเอาน้ำร้อนในห้องครัวมาล้างทำความสะอาดในรถถังครับและในขณะที่นอร์แมนกำลังเช็ดคราบเลือดนอร์แมนเขาก็ดันมองไปเห็นชิ้นเนื้อใบหน้าของเรดเข้าซึ่งไอชิ้นเนื้อชิ้นเนี้ยมันก็ทำให้นอร์แมนถึงกับอ้วกแตกอ้วกแตนออกมาเลยนะทางด้านดอนที่นั่งประชุมกับเหล่าจ่าๆอยู่นั้นพอเห็นนาซีจากหน่วย SS เดินเข้ามาในค่ายดอนเนี่ยเขาก็ไม่รอช้าครับเขาได้เข้าไปกระชากไอ้นาซีคนนี้ในทันทีและหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าดอนเนี่ยเขาเกลียดพวกนาซีมากๆเกลียดมากถึงขั้นผีไม่เผาเงาไม่เหยียบเลยล่ะครับคือแบบดอนเนี่ยเขาขนาดนั้นจริงๆแล้วดอนเนี่ยเขาก็ได้บอกกับนอร์แมนไปนะว่าเห็นมันไหมพวก SS เจอที่ไหนอะฆ่าแม่งให้หมดพวกมันน่ะเลวบัดซบแล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เดินทัพด้วยรถถัง5คันมุ่งหน้าไปที่ฐานอีกฐานหนึ่งครับและในขณะที่พวกเขากำลังเดินทัพอยู่นั้นนอร์แมนเขาก็ได้มองไปเห็นทหารนาซีที่อยู่ในป่าครับแต่นอร์แมนเนี่ยมันก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาหรือส่งสัญญาณอะไรเลยนะได้แต่ทำหน้างงยืนอึ้งไปแบบนั้นจนในที่สุดไอทหารนาซีเนี่ยมันก็ได้ระเบิดรถถังคันหน้าจนได้จ่าดอนที่เห็นเช่นนั้นเนี่ยเขาก็ยิงไม่เลี้ยงเลยนะครับและพอดอนลงไปดูศพของพวกทหารนาซีดอนเนี่ยเขาก็ได้พบว่าทหารที่เขาเพิ่งฆ่าตายไปเมื่อสักครู่นั้นพวกเขาเนี่ยไม่ใช่ทหารครับแต่เป็นเด็กผู้ชายเยอรมันที่ฮิตเลอร์นั้นบังคับให้พวกเขามารบนั่นเองเพราะว่าในตอนนี้ไอฮิตเลอร์มันได้ให้เด็กผู้ชายมาร่วมรบด้วยใช่ไหมแม่งโคตรบ้าแล้วดอนเนี่ยเขาก็ได้กลับไปตำหนินอร์แมนใหญ่เลยนะครับไอ้ซื่อบื้อเอ้ยทำไมนายไม่ยิงพวกมันนอร์แมนเนี่ยมันก็แบบใสๆนะผมขอโทษครับจ่าคือพวกเขายังเด็กอยู่ครับดอนเนี่ยก็แบบไอ้บ้าเอ้ยนายทำให้พวกเราต้องตายนายรู้ตัวไหมดูนั่นซะนั่นความผิดของนายถ้าเจอไอ้เยอรมันพร้อมกับอาวุธต้องฆ่ามันซะต่อให้เป็นเด็กถือมีดปาดเนยก็ต้องยิงมันให้กระจุยจากนั้นพวกเขาก็ได้เดินทัพมาถึงที่ฐานจนได้ครับแล้วดอนเนี่ยเขาก็ได้มาพบกับร้อยเอกเวกโกเนอร์โดยร้อยเอกเนี่ยเขาได้ขอให้ดอนกับรถถังอีก3คันไปช่วยทหารที่ยังติดอยู่ในทุ่งนะครับแต่ว่าที่ตรงนั้นเนี่ยมันมีปืนยิงรถถังซุ่มอยู่ผมอยากให้คุณทำลายมันและพาคนของเราออกมาจะได้ไหมซึ่งดอนเนี่ยเขาก็ไม่มีปัญหาครับและอีกอย่างดอนในตอนนี้เขาก็เป็นผู้นำแก๊งรถถังมหาปลัยตรงนี้แล้วนะครับเพราะว่าผู้นำแก๊งคนก่อนเนี่ยก็เพิ่งโดนไอ้พวกเด็กเปรตยิงตายไปใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นพอพวกเขามาถึงที่ทุ่งรถถังทั้ง4คันก็ได้มุ่งตรงเข้าไปในทุ่งโดยมีทหารประมาณเกือบ100คนที่อยู่ด้านหลังทางด้านไอ้พวกนาซีชั่วในตอนนี้พวกมันก็รู้แล้วนะครับว่าทหารอเมริกันในตอนนี้ได้บุกเข้ามาแล้วและในขณะที่แก๊งรถถังกำลังเดินทัพพวกเขาก็ได้ช่วยเหลือเพื่อนทหารที่ติดอยู่ในทุ่งไปในตัวแล้วพวกนาซีชั่วเนี่ยพวกมันก็ได้เปิดฉากยิงเข้ามาครับซึ่งก็แน่นอนครับว่าดอนเนี่ยเขาก็ไม่รอช้าดอนเนี่ยเขาได้สั่งให้บอยยิงป้อมนั้นทิ้งในทันทีแต่มันก็ยังไม่หมดครับเพราะว่าพวกไอ้ดอยเนี่ยมันยังมีปืนยิงรถถังกำลังสูงเหลืออยู่แล้วรถถังทั้ง4คันก็ได้ช่วยกันระดมยิงไปที่แนวต้นไม้จนสามารถจัดการกับปืนยิงรถถังได้สำเร็จครับและหลังจากที่พวกเขาจัดการกับปืนยิงรถถังลงได้ดอนเขาก็ได้วอบอกให้เดอะแก๊งระดมยิงไปที่แนวต้นไม้อีกทีเพื่อปิดบัญชีครับและในขณะที่รถถังทั้ง4คันระดมยิงแบบไม่ยั้งกอดอนเนี่ยเขาก็ได้บอกให้นอร์แมนที่กำลังยืนยิงพวกนาซีนะครับยิงมันสิวะจะรอให้มันมาฆ่าได้ไง คือนอร์แมนเนี่ยตอนเนี้ยถ้าไม่บอกก็คงไม่ทำนะเพราะว่าสติสตังค์เนี่ยไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วและในขณะที่นอร์แมนกำลังเร่งใส่กระสุนด้วยความตื่นกลัวจนตัวสั่นมันก็มีไอ้ดอยคนหนึ่งกำลังจะยิงชุดใหญ่ใส่รถถังครับแต่โชคยังดีครับที่บอยเขาเห็นแล้วก็ได้จัดการไปซะก่อนไม่งั้นนะมีหวังทุกคนบนรถถังได้ไส้แตกตายกันแน่ๆกอดอเนี่ยก็แบบนายเห็นนั่นไหมนายเกือบทำพวกเราตายอ่ะและพอรถถังทั้ง4คันยึดแนวข้าศึกได้กอดอเนี่ยเขาก็ได้บอกให้นอร์แมนยิงพวกไอ้ดอยต่อครับนอร์แมนเนี่ยก็แบบคุณจะให้ผมยิงอะไรผมเห็นแต่ศพพวกเขาตายกันหมดแล้วกอดอเนี่ยก็สวนกลับไปนะว่ามึงรู้ได้ไงว่ามันตายมึงเป็นหมอหรือไงยิงยิงมันเข้าไปเดี๋ยวพวกมันก็ลุกมายิงก้นมึงหรอกซึ่งมันก็ทำให้นอร์แมนของเราถึงกับสติแตกไปเลยนะครับคืออารมณ์คนมันไม่เคยฆ่าคนมาก่อนนะแล้วหลังจากนั้นกอดอเนี่ยเขาก็ได้พูดปลอบนอร์แมนไปนะว่างานเรามันโหดแต่ยังไงมันก็คืองานคือกอดอกับทุกคนในทีมเนี่ยต่างก็เข้าใจใสๆอย่างนอร์แมนดีนะครับว่าแรกๆเนี่ยมันอาจจะทำใจได้ยากพวกเขาก็เลยไม่ได้ตำหนิอะไรนอร์แมนมากเท่าไหร่คือแบบค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันและในขณะที่ทุกคนในทีมออกไปจัดการกับพวกไอ้ดอยที่ยังหลงเหลือดอนเนี่ยเขาก็ได้มาพูดกับนอร์แมนนะว่าที่ที่นายนั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ยเคยเป็นที่นั่งของมือปืนกลที่เก่งที่สุดในกองพันเก้าแต่ตอนนี้กลับเป็นนายฉันเนี่ยเคยสัญญากับลูกทีมเอาไว้ว่าพวกเขาอาจจะต้องรอดแต่นายทำให้พวกเขาต้องเสี่ยงนอร์แมนเนี่ยก็แบบผมขอโทษครับจ่าคือผมเคยฝึกแค่พิมพ์ดีดมาเท่านั้นไม่เคยต้องมาทำอะไรแบบนี้เลยผมเสียใจครับผมทำดีที่สุดแล้วและในขณะเดียวกันทหารอเมริกันที่อยู่ข้างนอกพวกเขาก็ได้จับตัวข้าศึกคนหนึ่งมาได้ครับดอนพอเห็นเช่นนั้นเขาก็ได้เรียกนอร์แมนออกมาพร้อมกับบอกให้นอร์แมนยิงมันให้เป็นรูไปเลยแต่นอร์แมนเนี่ยเขาก็ไม่กล้าทำครับเขาได้บอกกับดอนไปว่าผมทำไม่ได้ทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องดอนเนี่ยก็แบบไอ้บ้าเอ้ยพวกเราไม่ได้ตัดสินผิดถูกพวกเรามาฆ่าพวกมันดอนเนี่ยก็พูดต่อว่าแล้วพวกมันมาทำไมพวกมันมาฆ่านายไงพวกมันจะฆ่านายนอร์แมนและพอดอนพูดจบนอร์แมนเขาก็ยังไม่กล้าทำอยู่ดีครับและพอนอร์แมนไม่ยอมทำดอนเนี่ยเขาก็เลยบังคับให้นอร์แมนยิงไอ้นาซีคนนี้เองเลยนะครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่านอร์แมนในตอนนี้เขาก็โคตรจะกลัวและก็โคตรจะเสียขวัญมากๆเลยนะครับคือนอร์แมนเนี่ยมันไม่เคยฆ่าคนมาก่อนนะแล้วบอยเนี่ยเขาก็ได้เข้ามาพานอร์แมนไปนั่งกับทีมครับนี่เหรอวิธีที่จะทำให้ผมเป็นทหารแบบพวกคุณเนี่ยให้ตายสิจิตสำนึกผมบริสุทธิ์นะแล้วทุกคนในทีมก็ได้ช่วยกันปลอบนอร์แมนไปนะว่านายอย่าไปถือสาเขาเลยนะนอร์แมนดอนเนี่ยเขาอาจจะทำตัวเหมือนคนบ้าไปหน่อยแต่เขาเนี่ยจิตใจดีและเข้มแข็งใช่พวกเรายอมรบกับเขาเท่านั้นและหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าถึงแม้บางทีทุกคนในทีมจะทำตัวป่าเถื่อนก็จริงอะนะแต่ว่าในอีกมุมนึงเนี่ยพวกเขาก็ใจดีแล้วก็มีเหตุผลครับอารมณ์ประมาณว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวบ้าอะไรประมาณนี้นะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็ได้เดินทัพกันต่อครับและในระหว่างทางที่พวกเขากำลังเดินทัพพวกเขาเนี่ยก็ได้เห็นศพพร้อมกับป้ายคล้องคอที่ห้อยต่องแต่งอยู่ตามเส้นทางบอยเนี่ยก็ถามดอนไปนะว่าที่คอพวกเขาเนี่ยมีป้ายห้อยอยู่จ้ามันอ่านว่าอะไรเหรอดอนเนี่ยก็บอกบอยไปนะว่ามันอ่านว่าฉันเป็นคนขลาดไม่ยอมต่อสู้เพื่อคนเยอรมันและพอทุกคนได้ฟังเช่นนั้นกอดอเนี่ยเขาก็ได้พูดขึ้นว่าต้องเป็นฝีมือพวก SS แน่ๆแม่งเลวจริงๆและพอพวกเขามาถึงเมืองและกำลังจะเข้ายึดดอนเนี่ยเขาก็ได้ถามกับคุณปู่ไปนะว่าคุณปู่ครับทหารเยอรมันอยู่ที่ไหนล่ะครับและพอคุณปู่ชี้บอกเท่านั้นแหละครับคุณปู่เนี่ยแกก็โดนทหารเยอรมันยิงหัวแบะจนตายห่าไป ซึ่งก็แน่นอนครับว่าดอนกับทีมงานนั้นก็ได้ช่วยกันระดมยิงไปที่ทหารเยอรมันกลุ่มนั้นในทันทีครับและหลังจากที่พวกเขาจัดการกับทหารกลุ่มนี้ลงได้มันก็ยังไม่หมดครับเพราะว่ามันยังมีทหารเยอรมันอีกกลุ่มหนึ่งอะนะที่แอบอยู่ในห้องใต้ดินซึ่งก็แน่นอนครับว่าพวกเขาอะก็ได้บอมทหารเยอรมันกลุ่มนี้ทิ้งไปอีกกลุ่มและพอพวกเขาเดินทัพเข้ามาถึงที่ใจกลางเมืองทหารเยอรมันที่ยังหลงเหลือพวกเขาก็ได้มาขอยอมแพ้กับทหารอเมริกันครับและหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าทหารทุกคนที่ยอมแพ้นั้นก็ล้วนแล้วแต่เป็นเด็กๆทั้งนั้นเลยนะครับแต่มันก็มีหมาป่าตัวหนึ่งอะนะที่ยังอยู่ในฝูงแกะและพอดอนมองไปเห็นไอ้นาซีจากหน่วย SS ดอนเนี่ยเขาก็ได้ถามท่านนายกไปนะว่าไอ้หมอนี่ใช่ไหมที่เป็นคนแขวนคอเด็กและพอนายกตอบไปว่าใช่เท่านั้นแหละครับดอนเขาก็ได้สั่งให้คนของเขาฆ่าไอ้นาซีชั่วคนนี้ทิ้งในทันทีแล้วหลังจากนั้นทหารทุกคนเนี่ยก็ได้พักผ่อนกันที่เมืองแห่งนี้ครับจากนั้นดอนเนี่ยเขาก็ได้เข้ามาพูดคุยกับนอร์แมนนะว่าฉันอยากจะให้นายทำตามที่ฉันสั่งทำตามทุกอย่างที่ฉันสั่งแล้วนายจะรอดและในขณะที่ดอนกำลังพูดสอนงานให้กับนอร์แมนอยู่นั้นดอนเนี่ยเขาก็ได้มองไปเห็นผู้หญิงชุดแดงคนหนึ่งเข้าครับแล้วดอนเนี่ยเขาก็ได้พานอร์แมนบุกขึ้นไปที่ห้องของผู้หญิงคนนั้นและพอพวกเขาเข้ามาในห้องดอนเนี่ยเขาก็ได้ถามกับผู้หญิงคนนี้ไปนะว่ามีใครอยู่ในห้องนี้อีกไหมเธอคนนี้ก็แบบอ๋อไม่ฉันอยู่คนเดียวแต่ดอนเนี่ยเขาก็ไม่เชื่อเธอครับและในที่สุดดอนก็เจอผู้หญิงอีกคนหนึ่งจนได้ซึ่งเธอคนนี้เธอก็เป็นญาติกับผู้หญิงชุดแดงนะครับและสาเหตุที่หญิงชุดแดงต้องซ่อนแม่สาวคนนี้เอาไว้นั้นมันก็เป็นเพราะว่าเธอเนี่ยกลัวทหารอเมริกันจะมาข่มขืนสาวคนนี้นะครับมึงจะไม่เอาได้ไงล่ะสวยและขาวขนาดนี้แล้วดอนเนี่ยเขาก็ได้บอกให้นอร์แมนไปล็อกประตูห้องพร้อมกับบอกให้หญิงชุดแดงไปเอาน้ำร้อนมาให้กับตนครับคือแบบจะล้างเนื้อล้างตัวหน่อยนะจากนั้นดอนเนี่ยเขาก็ได้ถามชื่อกับแม่สาวคนนี้ไปนะว่าเธอชื่ออะไรเหรอแม่สาวน้อยแล้วเธอคนเนี้ยเธอก็ได้ตอบดอนไปนะว่าเอมม่าฉันน่ะชื่อเอมม่าแล้วดอนเนี่ยเขาก็ได้ให้ไข่ไก่กับเอมม่าพร้อมกับของใช้นิดหน่อยกับเธอครับและหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าถึงแม้ดอนเขาจะโหดกับพวกทหารเยอรมันนาซีก็จริงอะนะแต่ว่ากับผู้หญิงเนี่ยดอนเขาก็ให้เกียรติและก็ใจดีกับพวกเธอมากๆจากนั้นนอร์แมนเนี่ยเขาก็ได้บรรเลงเพลงบนเปียโนขึ้นมาครับและก็ดูเหมือนว่าเอมม่านั้นเธอจะชื่นชอบเอามากๆเสียด้วยและในขณะที่เอมม่ากำลังร้องประสานเสียงกับเปียโนอยู่นั้นเธอเนี่ยก็ต้องหยุดร้องครับเพราะในทันทีที่เธอเห็นรอยแผลเป็นบนแผ่นหลังของจ่าดอนเธอเนี่ยก็รู้สึกกลัวขึ้นมาในทันทีครับแล้วดอนเนี่ยเขาก็ได้พูดขึ้นว่าเนื้อตัวของเธอสะอาดถ้านายไม่พาเธอเข้าห้องเนี่ยฉันเอาอ้าวไอ้หาเมื่อกี้กูยังชมอยู่และพอเอมม่ากับนอร์แมนได้ฟังในสิ่งที่ดอนพูดเอมม่าเนี่ยเธอก็ได้ชวนให้นอร์แมนเข้าไปในห้องกับเธอในทันทีครับแรดนะเนี่ยซึ่งทางด้านหญิงชุดแดงที่เป็นญาติของเอมม่าเธอก็ว่าจะเข้าไปห้ามเอาไว้นะครับแต่ดอนเนี่ยเขาก็ได้ปรามเธอไปก่อนนะว่าไม่ต้องหรอกปล่อยพวกเขาเถอะพวกเขายังเด็กและพวกเขามีชีวิตทางด้านนอร์แมนที่อยู่ในห้องกับเอมม่า2ต่อ2ในตอนนี้เขาก็ไม่ได้มีทีท่าที่จะล่วงเกินเอมม่าเลยแม้แต่น้อยครับนอร์แมนเนี่ยเขาได้ทำตัวเป็นมิตรแถมยังดูลายมือให้กับเอมม่าอีกด้วยประมาณว่าเธอจะได้พบคู่แท้เร็วๆนี้นะคู่แท้ของเธอเนี่ยเขาจะมาจากแดนไกล เป็นผู้ชายตัวเล็ก ผมสั้นผิวขาว และพอนอร์แมนดูลายมือให้กับเอมม่าเสร็จเอมม่าเนี่ยเธอก็เสร็จนอร์แมนจนได้ครับคือต้องบอกเลยนะครับว่านอร์แมนนี่มันร้ายจริงๆและหลังจากที่ทั้งสองเสร็จกิจและออกมาจากห้องดอนเนี่ยเขาก็ได้มองนอร์แมนด้วยสายตาที่ทะลึ่งด้วยนะครับประมาณว่าเป็นไงเป็นไงโอเคไหมส่วนทางด้านเอมม่าเนี่ยเธอก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ตลอดเลยนะครับประมาณว่าก็ไม่มีอะไรนี่และในขณะที่ทุกคนกำลังจะทานอาหารด้วยกันนั้นทีมงาน Fury เนี่ยก็ได้เข้ามาป่วนในห้องห้องนี้ครับและพอพวกเขาเห็นว่าดอนกับนอร์แมนกำลังจะทานอาหารด้วยกันกับสาวเยอรมันโดยไม่ชวนพวกเขาเนี่ยพวกเขาทั้ง3คนก็ได้ตั้งใจที่จะทำลายบรรยากาศในห้องนี้ครับแล้วไอ้เกรดี้เนี่ยมันก็ได้เข้ามาก่อกวนเอมม่ากับนอร์แมนพร้อมกับบอกทุกคนไปว่าตนน่ะอยากจะนอนกับเอมม่านะครับแล้วดอนเนี่ยเขาก็ได้พูดขึ้นว่าถ้าใครแตะต้องเธอฉันจะเตะให้ฟันร่วงทำเอาไอ้เกรดี้ถึงกับพังงะไปเลยนะครับและพอเกรดี้กวนเอมม่าไม่ได้เกรดี้เนี่ยเขาก็ได้มากวนนอร์แมนต่อครับดอนเนี่ยก็แบบไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับคือจะห้ามก็ไม่ได้ด้วยเดี๋ยวหาว่าลำเอียงรักคนในทีมไม่เท่ากันอะไรประมาณนี้แล้วดอนเนี่ยเขาก็ได้เชิญลูกทีมทุกคนนั่งโต๊ะด้วยกันครับและในขณะที่ทุกคนกำลังจะทานอาหารร่วมกันไอ้เกรดี้เนี่ยมันก็ได้แกล้งเอมม่าอีกแล้วนะโดยการตามไปเลียไข่ให้กับเธอถึงที่เอมม่าเนี่ยเธอก็ร้องไห้ใหญ่เลยนะครับคือประมาณว่าไม่เคยเจออะไรที่ป่าเถื่อนแบบนี้มาก่อนแล้วดอนเนี่ยเขาก็ได้ปลอบเอมม่าโดยการแลกไข่ของตัวเองกับเอมม่านะครับจากนั้นดอนเนี่ยเขาก็ได้กินไข่เปื้อนน้ำลายของเกรดี้อย่างอร่อยและในขณะที่ดอนกำลังกินอยู่นั้นพวกเขาทั้ง3คนเนี่ยก็ไม่ยอมจบครับพวกเขาเนี่ยยังคงพูดทำลายบรรยากาศต่อไปดอนเนี่ยก็แบบไม่ไหวแล้วครับดอนเนี่ยเขาจึงระเบิดออกมาอย่างรุนแรงซึ่งมันก็ทำให้ไอ้สามพนอเนี่ยต่างพากันกลัวดอนจนหัวหดไปเลยจากนั้นมันก็มีทหารนายหนึ่งเข้ามาบอกดอนนะว่าคุณได้รับภารกิจแล้วครับจ้าและในขณะที่พวกเขากำลังจะออกเดินทางไปถล่มพวกนาซีต่อเอมม่าเนี่ยเธอก็ไม่อยากจะให้นอร์แมนไปจากเธอนะครับคือทั้งสองคนในตอนนี้ก็เหมือนจะรักกันแล้วนะแต่ไอ้มารหัวใจอย่างเกรดี้ก็ได้มาแยกทั้งสองคนออกจากกันครับไปไปข้างหน้ามีอีกเยอะแล้วร้อยเอกวิโกเนอร์เขาก็ได้แจ้งภารกิจกับจ่าดอนไปนะว่าผมอยากจะให้คุณไปเฝ้าที่ทางแยกจุดที่คุณเห็นอยู่ณตรงนี้เพราะว่าในตอนนี้เราเหลือแค่คุณถ้าพวกเยอรมันผ่านเข้ามาได้พวกมันอาจจะทำลายรถไฟขนเสบียงซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นทั้งกองพันของพวกเราได้เน่าแน่ๆแล้วหลังจากที่ดอนได้รับภารกิจทางแยกเครื่องบินของพวกเยอรมันก็ได้ทิ้งระเบิดลงมาครับซึ่งก็เป็นโชคดีของทหารอเมริกันครับที่ทุกคนเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บจากแรงระเบิดตรงนี้แต่มันก็ยังมีประชาชนอยู่ส่วนหนึ่งนะครับที่เสียชีวิตจากแรงระเบิดตรงนี้อยู่และประชาชนกลุ่มนั้นก็รวมไปถึงเอมม่าด้วยนะครับเธอนะโดนลูกหลงจากแรงระเบิดตรงนี้ด้วยนอร์แมนพอเห็นเอมม่าโดนก้อนหินทับนอร์แมนเขาก็ได้วิ่งเข้าไปหาเธอเพื่อหวังจะช่วยเธอออกมานะแต่มันก็ไม่ทันอยู่ดีครับเพราะว่าเอมม่าในตอนนี้เธอก็ได้เสียชีวิตลงไปแล้วแล้วเกรดี้เนี่ยเขาก็ได้เข้าไปดึงตัวนอร์แมนออกมาพร้อมกับพูดขึ้นว่าเป็นยังไงล่ะนอร์แมนนี่แหละสงครามละดูเอาไว้รู้สึกยังไงนี่แหละการสูญเสียละคือถึงแม้ว่านอร์แมนจะเสียใจมากแค่ไหนก็จริงนะแต่ว่าเขาก็ไม่อาจเสียใจได้นานครับเพราะว่าเขาจำเป็นต้องทำงานต่อไป และนี่แหละครับชีวิตทหารในสงครามสมัยนั้นมันโหดร้ายแบบนี้นี่แหละครับและในระหว่างการเดินทัพนอร์แมนเนี่ยเขาก็เหวอตลอดทางเลยนะซึ่งจ่าดอนเนี่ยเขาก็เข้าใจความรู้สึกของนอร์แมนดีนะครับดอนเนี่ยเขาจึงพูดปลอบนอร์แมนไปว่าอีกไม่นานมันก็จะจบแต่ก่อนที่มันจะจบเนี่ยยังต้องมีคนตายอีกเยอะคือพูดในเชิงให้กำลังใจและก็สอดแทรกความเป็นจริงเข้าไปเล็กน้อยและในขณะที่พวกเขากำลังเดินทัพรถถังคันหนึ่งของพวกเขาก็ถูกพวกทหารเยอรมันเล่นงานจนได้ครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยการต่อสู้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นแต่ในครั้งเนี้ยมันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนครั้งที่ผ่านมานี่สิครับเพราะว่าพวกเยอรมันในตอนเนี้ยพวกเขาก็มาพร้อมกับรถถังกำลังสูงที่เหนือกว่ามากๆซึ่งก็แน่นอนครับว่ารถถังที่เหลืออยู่3คันณตอนนี้นั้นพวกเขาก็พยายามที่จะยิงต่อสู้นะครับแต่มันก็ไร้ประโยชน์ครับเพราะว่ากระสุนปืนใหญ่ของพวกเขานั้นไม่สามารถเจาะทะลุเกราะรถถังของพวกเยอรมันได้เลยและหลังจากที่สู้กันไปได้สักพักรถถังของพวกเยอรมันก็สามารถจัดการกับ2รถถังของอเมริกันลงได้อย่างง่ายดายครับตอนนี้เหลือแค่ Fury เท่านั้นและด้วยความเก๋าเกมของจ่าดอนดอนเนี่ยเขาก็รู้ดีนะครับว่าจะจัดการกับรถถังของศัตรูได้ยังไงแล้วดอนเขาก็ได้สั่งให้กอดอขับอ้อมเข้าไปที่ด้านหลังของพวกมันเพื่อหวังจะโจมตีที่ด้านหลังนั่นเองครับเพราะว่าไอ้เกราะรถถังที่ด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นจุดที่เปราะบางที่สุดซึ่งก็แน่นอนครับว่าพวกเขาก็ทำสำเร็จด้วยนะครับพวกเขาสามารถโค่นรถถังที่เหนือกว่ารถถังของพวกเขาลงได้และหลังจากที่พวกเขาสามารถจัดการกับรถถังของพวกเยอรมันนาซีลงได้ทุกคนในทีมเนี่ยต่างก็พากันดีใจกันยกใหญ่เลยนะครับแล้วดอนเนี่ยเขาก็ได้บอกกับทุกคนไปนะว่างานยังไม่จบนะพวกเรายังต้องไปที่ทางแยกพวกมันแห่มาแน่และพวกเราจะเป็นหินทลายพวกมันและพอพวกเขาเดินทางมาถึงที่ทางแยกรถถังของพวกเขาก็โดนกับระเบิดเข้าครับซึ่งมันก็ส่งผลทำให้ตีนตะขาบนั้นพังไปเลยนะพอรถถังเดินต่อไปไม่ได้ดอนเขาก็ได้สั่งให้นอร์แมนกับเกรดี้ไปสำรวจดูในบ้านที่อยู่ใกล้ๆครับคือจะให้ไปหาดูว่ามันพอจะมีของที่น่าจะซ่อมรถถังได้บ้างไหมอะนะและพอเกรดี้กับนอร์แมนเข้ามาในบ้านพวกเขาเนี่ยก็ได้พบว่าภายในบ้านหลังนี้เนี่ยมันก็คือจุดพยาบาลของพวกนาซีนะครับแต่ว่ามันก็ไม่มีใครแล้วอะนะจะมีก็มีแต่ศพและไอ้ของที่น่าจะซ่อมรถถังได้เนี่ยมันก็ไม่มีอีกด้วยแล้วเกรดี้เนี่ยเขาก็มาอารมณ์ไหนก็ไม่รู้ครับจู่ๆเกรดี้เนี่ยเขาก็ได้พูดขอโทษนอร์แมนเรื่องที่เขาทำป่าเถื่อนกับนอร์แมนเอาไว้คือถึงแม้ว่าในตอนเมาเกรดี้มันจะบ้าก็จริงนะแต่ว่าพอหายเมาแล้วเนี่ยเกรดี้เนี่ยเขาก็เป็นอีกคนที่รักเพื่อนมากๆครับซึ่งนอร์แมนเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ถือโทษโกรธอะไรเกรดี้นะครับไม่เป็นไรหรอกยังไงมันก็ผ่านมาแล้วและหลังจากที่ทั้งสองออกมาแจ้งกับดอนว่าไม่เจออะไรที่น่าจะใช้ได้ดอนเนี่ยเขาก็ได้ใช้ให้นอร์แมนไปดูต้นทางที่ยอดเนินครับและพอนอร์แมนมาถึงที่ยอดเนินนอร์แมนเนี่ยเขาก็ได้เห็นกองทัพทหารนาซีกำลังเคลื่อนพลเข้ามาและพอนอร์แมนเห็นเช่นนั้นเขาก็ได้รีบวิ่งกลับมาเพื่อบอกทุกคนว่าพวกมันมากันแล้วและพวกมันก็มาเยอะมากๆด้วยประมาณ 200-300 คนได้และพอดอนและทุกคนในทีมได้ยินเสียงร้องเพลงปลุกใจของพวกนาซีดอนเนี่ยเขาก็รู้ได้ในทันทีเลยนะว่า กองทัพทหารเยอรมันที่กำลังมุ่งหน้าเข้ามานั้น พวกมันจะต้องเป็นกองพัน SS แน่ๆและพอทุกคนในทีมได้ยินว่ากองพัน SS พวกเขาก็ได้บอกกันให้ไปหยิบกระเป๋าครับกองพัน SS เหรอเออกูนี้ดีกว่า คืออยู่สู้ก็ตายอย่างเดียวจริงไหมเพราะว่าพวกมันน่ะมีเยอะกว่ามากๆ และไอ้พวกหน่วย SS เนี่ยพวกมันก็มีความโหดเหี้ยมที่ผิดมนุษย์มนาด้วย คือต้องบอกแบบนี้ครับว่าไอ้พวกหน่วย SS เนี่ยพวกเขาถูกฝึกมาแบบพิเศษครับเรียกได้ว่าเป็นทหารที่โหดเหี้ยมและก็แข็งแกร่งมากๆเลยนะในยุคนั้น แต่ดอนเนี่ยเขาก็ไม่ยอมหนีครับดอนเนี่ยเขาได้บอกกับทุกคนไปว่าเราจะไม่หนีนะ พวกเราจะสู้ เพราะว่าพวกเราอ่ะคือสิ่งเดียวที่ขวางพวกมันไว้เกรดี้เนี่ยมันก็แบบเราจะป้องกันได้ยังไงล่ะจ้ารถถังพังแล้ว แล้วทุกคนนี่ก็แบบใช่จ้าไม่ไหวหรอกนะ พวกเราไปกันเถอะ แต่ดอนเนี่ยเขาก็ไม่ฟังทีมงานเลยครับ พวกเรามีปืนใหญ่พวกเราจะสู้กับพวกมัน แล้วดอนเนี่ยเขาก็ได้สั่งให้ทุกคนประจำตำแหน่งรบครับ ทีมงานเนี่ยก็แบบนี่คุณจะทำอะไรของคุณเนี่ยดอน คุณจะบ้าไปแล้วเหรอ และพอดอนมองกลับไปที่ทีมงานและเห็นแววตาที่หวาดกลัวจากพวกเขา ดอนเนี่ยเขาก็ได้พูดขึ้นว่างั้นพวกนายไปซะหนีไปที่แนวต้นไม้ ฉันน่ะไม่เป็นไรหรอก ฉันจะอยู่ที่นี่ นี่คือบ้านของฉัน และพอทีมงานทุกคนได้ฟังในสิ่งที่ดอนพูด พวกเขาเนี่ยต่างก็พากันนิ่งไปสักพักครับ คือแบบไม่รู้จะพูดอะไรต่อดีแล้วนะ จะทิ้งหัวหน้าก็ไม่ได้ แล้วหลังจากนั้นพวกเขาทุกคนก็ได้ตัดสินใจอยู่ร่วมรบกับดอนครับประมาณว่าเป็นไงเป็นกันวะ แล้วดอนเนี่ยเขาก็ได้สั่งให้ทุกคนจัดฉากขึ้นมานะครับ คือทำให้เหมือนกับว่าตรงเนี้ยเคยเกิดการปะทะขึ้นแล้ว แล้วทุกคนเนี่ยก็ตายกันจนหมดอะไรประมาณนี้ และหลังจากที่พวกเขาจัดฉากทุกอย่างเสร็จ พวกเขาทุกคนเนี่ยก็ได้เข้ามาในรถถัง พร้อมกับพูดคุยเฮฮารอพวกทหารนาซีมาครับ และหลังจากนั้นไม่นานไอ้พวกนาซีชั่ว พวกมันก็แห่มาถึงจนได้ และพอไอ้พวกนาซีมันขึ้นมาเปิดดูรถถัง ทีมงานฟิวรี่ พวกเขาก็ได้เปิดฉากโจมตีเหล่าทหารนาซีในทันทีเลยนะ ปืนใหญ่เนี่ยก็ยิงเอายิงเอา ปืนกลเนี่ยก็ยิงเอายิงเอา ซึ่งไอ้พวกทหารนาซีเนี่ยพวกมันก็พากันหนีตายกันอย่างจ้าละหวั่น และในขณะที่ทีมงานฟิวรี่กำลังระดมยิงพวกนาซีชั่วกันอย่างเมามัน กระสุนปืนของพวกเขาเนี่ยมันก็ได้หมดลงครับ แล้วดอนเขาก็ได้โยนระเบิดควันออกไป เพื่อจะพาทุกคนนั้นออกมาเอากระสุนปืนที่อยู่ด้านนอก และพอทุกคนได้กระสุนปืนในขณะที่ดอนกำลังจะกลับเข้ามาในรถถัง ดอนเนี่ยเขาก็โดนยิงเข้าที่แขนจนได้ครับ และในขณะที่พวกนาซีกำลังจะเข้าถล่มฟิวรี่ เกรดี้เนี่ยเขาก็ได้ยิงกราดสกัดพวกมันเอาไว้ ทางด้านบอยเนี่ยเขาก็ได้เข้ามาทำแผลให้กับดอนครับ เลือดออกเยอะเลยนะจ๊ะ ดอนเนี่ยก็แบบเอาผ้าปิดแผลห้ามเลือดไว้ก่อนนะ เพราะว่าฉันเนี่ยยังต้องฆ่าพวกมันอีกเยอะ ทางด้านไอ้พวกนาซีชั่วในตอนนี้ พวกมันก็ได้นำปืนยิงรถถังออกมาใช้แล้วนะครับ แล้วพวกมันก็ได้นำอาวุธตรงนี้ยิงใส่รถถังฟิวรี่จนทำให้เกรดี้นั้นต้องตายลงไป และพอเพื่อนๆเห็นว่าเกรดี้ตายลงไปต่อหน้า พวกเขาเนี่ยก็เสียใจอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนั้นพวกเขาเนี่ยก็ไม่มีเวลาเศร้า เพราะทหารนาซีที่อยู่ข้างนอกเนี่ยพวกมันก็ยังเหลืออีกเยอะ และในขณะที่ฟิวรี่กำลังต่อสู้กับพวกนาซีจนยิบตา กระสุนปืนของพวกเขาก็ได้หมดลงอีกครั้งครับ แต่ดอนเนี่ยเขาก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับ เพราะว่ามันยังเหลือปืนกลที่อยู่ด้านนอกอีกชุดใหญ่ และพอดอนนำทุกคนออกมาข้างนอก ดอนและทุกคนเนี่ยก็ได้พากันขยี้พวกนาซีกันต่อครับ ทางด้านกอดอที่กำลังจะโยนระเบิดใส่พวกนาซี เขาก็ถูกทหารนาซียิงเข้าจนได้ และไอ้ระเบิดที่อยู่ในมือของเขานั้น มันก็ได้ร่วงตกลงมาในรถถังครับ กอดอที่เห็นเช่นนั้น เขาก็ได้พลีชีพกุมระเบิดเอาไว้ คือถ้าไม่กุมระเบิดเอาไว้เนี่ยแน่นอนครับว่าทุกคนในรถถังเนี่ยต้องตายกันหมดแน่ๆและหลังจากที่กอดอตายดอนเนี่ยเขาก็ได้ถล่มยิงพวกนาซีอย่างโหดเหี้ยมครับทางด้านบอยที่กำลังนำระเบิดขึ้นมาให้กับดอนบอยเนี่ยเขาก็โดนพวกนาซีปิดชีวิตลงไปอีกคนและในตอนนี้ฟิวรี่ก็เหลือกันแค่2คนเท่านั้นครับคือจ่าดอนและนอร์แมนและในขณะที่ดอนกำลังยิงพวกนาซีชั่วดอนเนี่ยเขาก็โดนมือไรเฟิลยิงเข้าไปที่แขนครับและพอดอนลุกขึ้นได้ดอนเนี่ยเขาก็โดนยิงเข้าไปอีกนัดและอีกนัดครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าดอนในตอนนี้เขาก็บาดเจ็บสาหัสสุดๆเลยนะแล้วดอนเนี่ยเขาก็ได้พูดขอโทษนอร์แมนไปนะครับที่เขาไม่สามารถปกป้องลูกทีมและนอร์แมนได้นอร์แมนด้วยความกลัวเขาก็ได้บอกกับดอนไปว่าผมกลัวจังเลยครับจ่าคือผมจะออกไปมอบตัวกับพวกเขาดอนเนี่ยก็แบบจะทำแบบนั้นพวกมันจะทรมานนายและฆ่านายอย่างทารุณแล้วดอนเนี่ยเขาก็ได้บอกให้นอร์แมนหนีออกไปจากรถถังตรงช่องลับที่ด้านล่างครับและพอนอร์แมนออกมาจากรถถังได้ดอนเนี่ยเขาก็โดนระเบิดของพวกนาซีปิดชีวิตลงไปอีกคน ทางด้านนอร์แมนในตอนนี้เขาก็ได้รีบนำโคลนที่อยู่รอบๆมาบังตัวเองเอาไว้ครับคือจะเอามาหลบพวกนาซีนะแล้วมันก็ดันมีทหารหนุ่มเยอรมันคนหนึ่งมาเจอนอร์แมนเข้าครับแต่ก็ยังถือว่าเป็นโชคดีของนอร์แมนนะครับที่ไอ้ทหารหนุ่มเยอรมันคนนี้ไม่ได้บอกใครคือเขาก็คงจะประมาณว่าเห็นนอร์แมนเป็นรุ่นราวคราวเดียวกับตนนะก็เลยน่าจะเข้าใจความรู้สึกดีเช้าวันต่อมาพอไร้ซึ่งทหารเยอรมันแล้วนอร์แมนเขาก็ได้กลับขึ้นไปบนรถถังพร้อมกับใช้เสื้อคลุมปิดร่างที่ไร้วิญญาณของจ่าดอนเอาไว้แล้วหลังจากนั้นทหารอเมริกันก็ได้มาเจอนอร์แมนในรถถัง Fury ครับและพอพวกเขาเห็นนอร์แมนที่ยังรอดชีวิตพวกเขาก็ได้บอกให้นอร์แมนใจเย็นๆพร้อมกับนำตัวของนอร์แมนขึ้นมานะแล้วหลังจากนั้นทหารพยาบาลก็ได้เข้ามาพูดบอกกับนอร์แมนว่านายเป็นฮีโร่นะนายรู้ตัวไหมและพอพวกเขาส่งตัวนอร์แมนที่กำลังเสียขวัญขึ้นรถกลับไปนอร์แมนเขาก็ได้มาเล่าวีรกรรมตรงนี้ให้กับผมฟังและผมก็ได้มาเล่าให้กับทุกคนฟังต่อนี่แหละครับและถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบคลิปสปอยหนังเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้องเศกทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้น้องเศกก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ